ดูคลิป 6 พญาครุฑ ราคา ช่องป.ปลารับซื้อ เท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเดี๋ยวคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะเรามาดู6พญาครุฑ6พญาครุฑนี้ เป็น6พญาครุฑที่ถูกถามจาก บรรดาชาวนักสะสมมากมายเลยว่าราคารับซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ ช่องของคุณประปารับซื้อตาม2สภาพอยู่หรือเปล่าก็คือสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานตอบท่านผู้ชมฮะ ทั้ง6พญาครุฑนี้ช่องประปารับซื้อ ผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานครุฑแรกท่านผู้ชมฮะหยิบยกมาเป็นครุฑที่1เป็น5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 สภาพผ่านการใช้งานเริ่มต้นกันที่เหรียญละ50 บาท หากไม่ผ่านการใช้งานราคา จะอยู่ที่หลักร้อยราวสัก200ถึง250 บาทขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญ หยิบยกมาเป็นครุฑที่2ท่านผู้ชมฮะคือครุฑ1 บาทปีพ.ศ. 2517 หรือที่เราเรียกกันว่า1 บาทพญาครุฑท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานราคาในท้องตลาดบ้านเรารวมถึงช่องของประปาก็จะเล่นหากันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ20 บาท ถึง25 บาทสภาพตามนั้นท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้อาจแตะหลักร้อย หยิบยกมาเป็นครุฑที่3ในคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะครุฑที่3เป็นครุฑพ.ศ. 2520 ผ่านการใช้งานจะอยู่ที่เหรียญละ15 บาท หากไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะจะอยู่กันที่ราวๆเหรียญละ50 บาทนี่คือราคาครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 ต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นครุฑที่4ที่หยิบยกมาในคลิปวิดีโอนี้เป็นครุฑเฉียงเช่นเดียวกันปีพ.ศ. 2522 ผ่านการใช้งานเล่นหากันในตลาดบ้านเรารวมถึงช่องของประปาก็ไม่เกินเหรียญละ10 บาท หากไม่ผ่านการใช้งานก็จะเล่นหากันอยู่ที่ราวๆเหรียญละ40 บาท หรืออาจถึง45 บาทแต่หากใครมีฮะประปาให้50 บาทกันเลยทีเดียวไม่ผ่านการใช้งาน สำหรับครุฑที่ 6 ในคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นครุฑ ตรงปีพ.ศ. 2525 วันนี้เราจะมาพูดถึง ครุฑปกติธรรมดาหาง่ายกันก่อนเนาะครุฑตรงท่านผู้ชมฮะใครที่มีปีพ.ศ. 2525 ผ่านการใช้งานจะอยู่ที่เหรียญหนึ่งก็ราวๆ30 ถึง 40 บาทหากไม่ผ่านการใช้งานโค้ด28 29 เหรียญละ 100 บาท หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราหยิบยกมาเป็นครุฑสุดท้ายกันในคลิปวิดีโอนี้ดูคลิป 6 พญาครุฑ ราคาป.ปลารับซื้อเท่าไหร่เป็นครุฑสุดท้ายคือครุฑที่ 6 ในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ เราหยิบยกมาเป็นครุฑที่ระลึก 10 บาทที่ระลึกครุฑธนาคารไทยแห่งแรกท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานก็จะเล่นหากันหลัก10ฮะจะเป็น 70 80 90 ถ้าสวยจริงๆก็อาจจะถึง 100 สภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ ปัจจุบันนี้ช่องป.ปลารับซื้ออาจสูงถึง 130 ถึง 140 บาทกันเลยทีเดียว ท่านผู้ชมฮะ จบแล้วสำหรับ ดูคลิป 6 พญาครุฑ ราคาช่องป.ป.ปลารับซื้อเท่าไหร่วันนี้ป.ป.ปลามานำเสนอแล้วก็บอกกับ ราคารับซื้อทั้ง 6 พญาครุฑท่านผู้ชมฮะหากรายละเอียดไม่มากพอป.ป.ปลาก็ขอกราบประทานอภัยเพราะว่าตั้งใจจะมาทำคลิปสั้นไม่ได้ตั้งใจจะนำข้อมูลจำนวนการผลิตหรือราคาที่ช่องของป.ป.ปลาโปรโมชั่นไปฉะนั้นใครอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ก็ติดตามในช่อง YouTube ช่องของป.ป.ปลาท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหาก อยากติดตามช่องของป.ป.ปลาอยากรู้ข้อมูลของเหรียญกับราคารับซื้อ กับราคา ป.ป.ปลามาขายเหรียญโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ